สบายดีสบายดีทุกคนมือนี้อยู่กับเกษตรกลางทงเอาพาทานผู้ชมมาเบ่งเป็ดน้อยเนาะอันนี้เป็นเป็ดพันบาบาหลีเขาซื้อมาปล่อยเลี้ยงเนาะหากอาซื้อมาได้สมมันซื้อมาเลี้ยงในคอกนี้มีทั้งเมด40ตัวเนาะ แห,แห้งดีลูกเป็ดน้อย40ตัวคือเขาเคยเลี้ยงมาแล้วนะตอนตอนนั้นเลี้ยง40ตัวคือกันแต่ว่าวันตายไปครึ่งนึงเนาะตายไปครึ่งนึงเศ้ากว่าตัวแต่วันนี้เขาเริ่มเอามาเลี้ยงไม่ลองอีกที่นึง กระบ้หูคือกันว่ามันตายย้อนย้อนสาเหตุใดทเขาเจ้าอาจว่าเป็นย้อนว่ามันมันลินน้าหลายเนาะคือเขาเอาน้าชิ้ีช้ให้มันกินแล้วมันลินน้าหลายอันนี้เขาก็เลยเอาก้อนหินใส่ก้อนหินใส่เนาะเพื่อว่าบบให้มันลินน้ามโห้มันกินน้าหลายแล้วมันเป็นวัดแล้วมันก็ตายเนาะขาเจ้าว่าหรือว่าแม่นไผ่ที่ว่ามีความหู้เกี่ยวกับการเลี้ยงเป็ดเนาะเลี้ยงเป็ดาบาหลี ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกแนะนำให้เนาะเพราะว่าเขาเป็นมือใหม่กำลังเริ่มเลี้ยงสารบหัวอาหารแม่นเขาเขาไสหัวอาหารหมูน้อยเนาะหัวอาหารหมูน้อยเอามาตำแล้วก็ให้มันกินตอนน้อยๆเนาะ,ะอยู่ในคอกนี่คอกนี่กวางอยู่แม่ ห้าสิบคูณให้สองเมตรเนาะแล้วเป็ดเฮามีอยู่สี่สิบตัวแต่ว่าเขาสิเลี้ยงยูนี่ตอนอยังน้อยบัดมันใหญ่มาแลา้วเฮาก็สิ่้ายออกเนาะย้ายออกไปใส่คอกอนึนเนนกนงเป็ดน้อยกำลังปิดตาหักเนาะ เราล็อกคอกมันแมนเท่าก็ให้เฮาสือแอ้มด้วยตะนางแล้วก็เอาสังกะสีมาบาังอีกทชนึงเนาะทางทางเพื่นนี่ก็สิเป็นอยู่เฮาเอาเห็ดง่อยตะฟังเนาะคอยตะฟังแคมน้ำให้เป็ดมันขี้ลงไปตรงนีกระป่ามากินเนาะอันนี้เป็นแคมน้ำ อาหาหรเลยแล้วสำหรับชิปนี้ก็สิดทายให้เบิง่งเนาะเอาเป็ดบาบารีเขาออกมาเลี้ยงไม่ สำหรับไผ่ที่ว่ามีคําแนะนําเกี่ยวกับการเลี้ยงเฟ็ดก็ขอคําแนะนําน,นําเนาะเพราะว่าเราเลี้ยงไม่มือหม่หัดเลี้ยงแล้วเนาะเดี๋ยวคลิปนี้ขอลาไปก่อนเอาไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วบายบายสบายดี